ตอนนี้สกลเครนก็กำลังจะทำการยกสรีระองค์ปู่นะฮะที่เป็น ส่วนที่สี่นะฮะ
เป็นเฟรมใหม่ด้วยนะคะ หนูอย่าวิ่งไปนะลูก
ทางหลวงพ่อนะก็จะมีการ โปรยเหรียญนะครับเกล็ดพญานาคหรือเหรียญโปรยทานนะครับ เด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลย โอ้ย ทั้งยูทูบเบอร์ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งเด็กน้อยนะ คุณยายได้ตั้งสามอัน เราเก็บ
ยายมาแต่บ้านขัวไก่
เราเก็บไว้ทำอะไรคุณยายเวลาเราได้เหรียญแบบนี้นะฮะ
ไปบูชา
ไปบูชาเนาะนะครับ ยายมาจากบ้านอะไรนะ
บ้านขัวไก่
ห่างห่างจากนี้กี่โลครับ
ไอ้ยายไม่รู้
มามากับใคร
มากับลูกสาวเนี่ยลูกสาวมารับจะมารับย่าจะกลับแล้ว
มากับลูกสาว อ๋อ อ๋อ จะกลับแล้วเนาะนะฮะ ได้เห็นป้าแตนหรือยัง
เห็นแล้วถ่ายรูปไปแล้ว
เห็นแล้วถ่ายรูปแล้วด้วย
เดี๋ยวจะมาอีก
<laughs> เดี๋ยวจะมาอีก นะฮะครับผม
จะเอาญาติพี่น้องมาด้วย
ครับ คุณยายคุณยายดู YouTube ไหมปกติอะ
ดูดูกับลูกเลย
อ๋อ ถ้าเขาเปิดให้ดูก็ได้ดู อ่า ก็อย่าลืมมาให้เขาไปดูในช่องเสือพาไปนะคุณยาย
จ้า ลูกสาว
อ้าว อ้าว มาพอดี
พี่น่ะ เอฟ ซี ตัวยงเลยเอาพี่ไป
เอฟซีใคร เอฟ ซีใคร
ยายสมอนล่ะ ช่องยายสมอนเสือพาไปพามา
ถูกช่อง
นั่น
ใช่หมดเลยเอา
โอเค นะฮะอ่ะ
ถ่ายแล้วพี่
มาอยู่ตรงกลาง
เอากล้องมาเลยเอากล้องมาเลย
อ่ะอ่ะ
มาอยู่ตรงกลาง
เอาพี่พี่จันหอมมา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  มาคุณแม่
ไปคุณยาย
อืมถ่ายวิดีโออันนั้นเราถ่ายคลิปไปแล้วเออถ่ายคลิปถ่ายคลิป
วิดีโอบอก อ๋อ
จ้าเออเดี๋ยวเราค่อยไปแคปเอาก็ได้
ครับ
รู้จักทุกช่องเลยจ้า
ขอบคุณครับ
เมื่อคืน
ได้หรือยังได้หรือยัง
ดูตลอดเลยดูตลอดเลย โอเค
หรือไม่หรือไม่ก็ไปแคปเอาในเสือพาไป
ไปถ่ายไปเรื่อยๆก็ได้ ใช่ <laughs> เดี๋ยวก็ไปดูที่เสือกับยายสมอนอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
จ้า จ้า
เป็นวิดีโอได้ละ
โอเคเรียบร้อยขอบคุณนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวพาคุณยายไปหาหมอก่อน
เหลืออย่าพึ่งให้ยายเข้า
อ๋อยายเข้าด้วยยายยายยายอยากถ่ายกับเอฟ
เอานะมามามาคุณยาย
ซี ด้วย
คุณยายเสือไปถ่ายให้คุณยายมาเข้า
อ่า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 
กลาง ดูทุกวันดูทุกวันขึ้นฮอดทุกวัน อ๋อสวัสดีค่ะ ฝากช่องกติกาตุ้มโฮมด้วยนะคะทำพระคำตั้งนานนานแล้ว
นะฮะ ครับผม
ที่เปิดช่องไว้ตั้งแต่ไปเดินไปเดินแบบที่วัดพระธาตุเชิงชุมตั้งแต่ลุงพลไปเดินนู่นแหละ
อ๋อโหเกือบสองปีแล้วเนาะ
ใช่
นะฮะ
ว่าจะไปหาก็ไม่ได้ไปนี่แหละได้มีโอกาสแล้วเพราะว่าอยู่วานอนเข้ามาหาเราแล้วมาใกล้เราแล้วเราก็ต้องมาหาจ้าขอบคุณนะคะ
ครับ ถูกต้องเนาะนะครับอยู่ อยู่ใกล้กว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ <laughs> ครับ
ใช่ เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาคุณยาย
อันนี้จะไปจะไปไหนต่อ
พาคุณยายไปหาหมอบ้านม่วงก่อน
ครับผมฮะอ่าโอเค
เดี๋ยวคลินิกจะติดต่อ
อ่าขอบคุณที่แวะมานะฮะขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม
อย่าลืมเข้าไปดูแต่ในคลิปด้วยเหรอ
อบอุ่นเสมอวันนี้นะทุกคนนะอยู่กับความสุขความอบอุ่นตลอดทั้งวันเนาะนะครับ
อยู่ที่
ฮะ
นาลุงพลป้าแตนหรือลานองค์ปู่ปริจิตรนคราช ที่เราเคลื่อนย้ายมาเป็นที่สำเร็จเรียบร้อย
โอ้วันนี้อบอุ่นมากนะฮะ
ก็จะเป็นการ
เอฟ ซี ประชาชนเนาะเดินทางมาเนาะนะครับ
เติมนะคะสี ก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ นะคะ
โอ้ตอนนี้ส่วนที่สี่นะครับ นะสกลเครนกำลังกำลังจะยกลงมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับ นะการยกนั้นจะใช้เครนคู่นะฮะ เครนจะมีสองสองตัวก็คือห้าสิบห้าตันกับสามสิบห้าตันนะครับผม นะแปลว่าต้องมีความเป็น professional นะฮะมืออาชีพอย่างมากเนาะนะครับ นะต้องยกพร้อมกันเนาะนะฮะต้องนัดคิวนัดจังหวะกันให้ดีๆนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลมพัดเย็นสบายมากนะวันนี้นะครับไม่แดดร้อนแล้วก็ไม่ฝนตกด้วยนะครับ
บรรยากาศดี
สาธุสาธุสาธุนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ
ส่วนที่
สี่แล้วนะฮะส่วนที่สี่แล้วนะฮะ
อันนั้นมันจะอันนั้นกันนะเดี๋ยวก็เลื่อนนะคะนะ
เรียบร้อยนะฮะตอนนี้นะสรีระองค์ปู่ส่วนที่สี่นะฮะ สวยงามนะครับทุกท่านนะฮะทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีมากนะครับผม อ้าวลืมเห็น
อยู่ได้เลยเนี่ย
อ้าวป้าได้อะไรนะ
นี่ไง
ป้าเลขสวยด้วยหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะครับ
เลขสวยเลย โอ้ ต้องเก็บไว้
โอ้
ต้องเก็บไว้
เอาซื้อเด้อ
ต้องเก็บไว้นะฮะหนึ่งเก้าศูนย์เก้า เลขสวยมากนะฮะเก้าศูนย์เก้านะครับนะฮะโอ้มีตรงนี้อีกโอ้ โอ้ อ้าวอ้าว เอาเอาเอา โอ้สนุกสนานกันใหญ่ตอนนี้นะครับ โอ้ โอ้ บ่าวนกถึงก็เตรียมถุงมาด้วยนะฮะบ่าวนก บ่าวนกเตรียมถุงหิ้วมาด้วย โอ้ ยายละไปอยู่ไหนทำไมช้าจัง ไม่ทันยายละเอ้ยยายละไม่ทัน โอ้ย อ่ะลุงให้ อ่ะตัวเล็ก โอ้ โอ้
นี่นี่นี่หันมาหันมาหันมา
อ้าว
เอาเสือจะรอรับไหม
มีอีกสงสัยจะมีอีกอ้าวมีอีกมีอีกมีอีกนะฮะ คนใหญ่อยู่ข้างหน้าเด็กน้อยอยู่ข้างหลัง โอ้ เอา เอากับเขาด้วยนะมารอเก็บ แต่เพิ่งได้อันเดียว
แม่บนหินนะครับ
ฮะ โอ้น้องตัวเล็กได้เต็มเสื้อเลยนะฮะ
อ่าสาธุ จับดีๆจับจับดีๆลูก
อย่ากลับมาแต่เงิน
จับมาดีๆดึงเสื้อดึงเสื้อขึ้น
อ้าวมาอีกแล้วเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
เพียงเท่านี้นะคะนี่ค่ะ
มาถึงนี่แล้วมาถึงนี่ อ่ะนี่ก็คือภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นณที่นาลุงพล นะครับลานองค์ปู่ปาริจิตนคราชแห่งใหม่นะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ เป็นกุศโลบายนะฮะ <laughs> พระอาจารย์บอกว่าจะได้ไม่ต้องไปอยู่ใกล้ๆที่มีการยกเครนนะฮะก็เลยมาโปรยทานอยู่ตรงนี้นั่นเองโอ้นะฮะ นะสาธุกับพระอาจารย์ด้วยนะยอดเยี่ยมจริงๆสวัสดีทุกท่านที่รับชมตอนนี้นะฮะขอลงไลค์ลงคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ
จะแจกคนละสามเหรียญนะครับ